พามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่สวนอาหารนะคะ เป็นทั้งสวนเป็นทั้งคาเฟ่ and restaurant นะคะ อยู่ที่นันทวรรณ ปาร์ค 888 ค่ะ ตำบลดอนฉิมพี อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ฉะเชิงเทรานะคะ ที่นี่บรรยากาศที่เหมาะสำหรับครอบครัวค่ะ มีของเล่นกับเด็ก แล้วก็มีทั้งลานพักผ่อนนะคะ มีพายเรือ มีนั่งรถไฟชมรอบสวน มีให้อาหารสัตว์เล็กน้อยใหญ่นะคะที่นี่เปิดเวลา
รถเอามาโชว์
8:30 ถึง 2 ทุ่มนะคะ
นี่ ชานชาลาบ้านสวน888
ร้านนี้มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ จัดเป็นส่วนๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ผู้ใหญ่ก็มักจะชอบพาเด็กนะคะมาที่นี่นะคะ เนื่องจากมีบริเวณให้เด็กเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำหรือว่าสวนออกกำลังกายนะคะ มีให้อาหารสัตว์นะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็จะสั่งอาหารนะคะ มานั่งตามซุ้มต่างๆนะคะ เพลิดเพลินนะคะ ได้บรรยากาศดีมากๆ ยิ่งตอนช่วงเย็นนะคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วบรรยากาศที่นี่ดีจริงๆค่ะ พาเดินชมมาก็นานนะคะ ยังไม่รอบร้านอาหารเลยค่ะ ก็จะพามาแวะทานอาหารก่อนนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
เสร็จแล้วเราค่อยเดินชมต่อกันนะคะ มีอะไรมั่งเนาะวันนี้
ไก่ได้กี่ชิ้นนะปีก
สี่
มันหายไปไหนอะ
สี่
โอ้น่ากินจังเลยแกงส้มชะอมกุ้ง น่ากินมากๆ ยำวุ้นเส้นทะเล เดี๋ยวเหลือปลากระพงนึ่งมะนาว
มันไม่ขอบคุณหนูเลยเหรอ
อ้าวขอบคุณแค่ยัง
มันไม่ขอบคุณหนูที่หนูดูน้องวิ่งหนูวิ่ง
ขอบคุณมากนะลูกที่ดูแลน้อง
วิ่ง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  ทำยังไงหนู
บิงซูบิงซู นี่อะไรมั่งอะนมเหรอ นมกับอะไรคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตร้อนมะม่วงชิ้น บิงซูค่ะ บิงซู บิงซู
วันนะ
ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเดินชมกันต่อนะคะ
อากาศมันร้อน
ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นเรือนะคะ ไว้ให้สำหรับ สั่งอาหารขึ้นไปทานได้นะคะ เลือกชมบรรยากาศร้านอาหารได้เลยนะคะ เราจะนั่งตรงไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนแพหรือว่าเป็นซุ้มไม้ไผ่นะคะ สามารถนั่งได้ทุกที่เลยค่ะ ห้องแอร์ก็มีค่ะ ตรงนี้จะมีรางรถไฟ นี่คือ นันทวันปาร์ค888 นะคะ ที่นี่ดีนะคะ มีสวนสนุกสวนอะไรให้เด็กเล่นด้วยนะคะ มีเครื่องเล่นนะคะ พามาดูรถไฟนะคะ อยู่ที่นันทวันปาร์คนะคะ คาเฟ่บ้านสวนนะคะ นันทวันปาร์ค888 ค่ะ อยู่บางน้ำเปรี้ยวคลอง 17 นะคะ มีบริการรถไฟเที่ยวรอบสวนด้วยนะคะ ปูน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  ที่นี่นอกจากจะเป็นร้านอาหารมีของเล่นให้เด็กได้เพลิดเพลินนะคะ ก็ยังมีโฮมสเตย์ด้วยนะคะ มีคาเฟ่ มีตัวตึง ตัวตึงเหรอลูก หืมดื้อใช่ไหมไม่ยอมอยู่ในฝูงเขาใช่ไหม นั่นไงมีด้วยน่ะอีกตัวนึงอ่ะเพื่อนกันน่ะ สีดำอันนี้สีขาวนู่นน่ะกรงนู้นก็มีอ่ะ แพะแคะมินิ
เนี่ยมันชนออกมา
ปิกมี่ ขาเจ็บเหรอ
ไม่ใช่มันชนออกมาแล้วไปกรงไก่ไง ไม่เห็นว่าอยู่กรงละตัว
อ๋อ
แต่นี่จะมีแต่ไก่มีแพะด้วย
โอ้ยสนจริงๆ นี่ทำไมเขาอยู่ครบอ่ะ
ก็เขาออกมาไม่ได้
แม่ลูก จริงด้วยแม่ลูก
นี่เขาอยู่ครบนมห้อยเลย
เออให้นมอยู่
เป็นแม่ แม่ลูกอ่อนนะจ๊ะ ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้แน่จ๊ะเอ จ๊ะเอขอดูหน้าหน่อย
อืมตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นห้องพัก
น่าจะเป็น รีสอร์ทน่ะ เพราะเขาบอกว่ามีทั้งคาเฟ่ทั้งรีสอร์ทอยู่ในนี้ ก็น่าจะใช่ จริงๆเขามีไกลมากเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนเราคงเดินไม่ถึง เดินมาถึงด้านหลังนะคะของร้านอาหารร้านนี้ก็จะมีเป็นสถานีสัตว์นะคะก็จะมีพวก น้องกระต่าย แล้วก็บ้านไข่ไก่นะคะ
บ้านไก่ไข่
บ้านไก่ไข่ <laughs> เลี้ยงไว้เยอะเลยนะคะ กำลังเล็มหญ้านะคะ มีอยู่2ตัว 2ตัว เดี๋ยวเวลาถึงเวลาปุ๊บเขาก็ ขึ้นบันไดขึ้นเรือนนอนของเขา มี2ตัว มาแล้ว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 กินใหญ่เลย
โชว์สาวอะดิ
มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเดินขึ้นบันไดไปถ่ายรูปด้านบนได้นะคะ จัดเป็นแลนด์มาร์คไว้สำหรับถ่ายรูปเยอะเลยค่ะสำหรับที่นี่นะคะ นี่ก็เป็นรางรถไฟนะคะ เป็นรางรถไฟที่ทาง ร้านอาหารจัดทำไว้ให้นะคะ เดินตามทางรถไฟ <laughs> เจอสถานีทุ่งดอกไม้นะคะ ก็จะมีพวกดอกกระดุมนะคะ ดอกแพงพวย แล้วก็จะเป็น ไม้อะไรเนี่ย ไม้ใบนะคะ สีสวยๆนะคะ ออกสีน้ำตาลอมแดงนะคะ
วันนี้เราป้องกันเลยเดี๋ยว ทั้งหมดวันนี้เนี่ยคอยดูประกันกับใคร ช่วงนั้นโควิดทำกันหน้าดู เป็นไปหมดเลยประกันจริง เราทำประกันอะไรครับอัลลอฮ์ประกันให้กับเรา ถ้าเราประกันของผิด และจะประกันสวรรค์ให้นี่อันนี้ของท่านนบี ใครก็การอดอาหาร หมายความว่าใครก็อดได้เด็กก็อดได้ เขาอดเพื่อมัน แต่อวัยวะที่เราจะต้องอดที่เราจะต้องทำประกันกับมันไม่ให้มันทำความผิด
เห็นว่าเขามีธงแปะ
ไม่ได้หมายความว่าออกจากรอมฎอน
มีธงปักนั่นเนี่ย ตรงนู้นก็ธงเขา น่าจะถูกอะ
ที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ จัดได้อย่างลงตัวมากค่ะ เนื่องจากร้านนี้เป็นร้าน ของอิสลามมุสลิมนะคะ ก็จะมีห้องละหมาดไว้ด้วยค่ะ มีไว้ต้อนรับชาวมุสลิมนะคะ ที่มาละหมาดค่ะ ตอนนี้ที่มาวันนี้ก็ กำลัง ถ่ายทอดสดนะคะ เนื่องเป็นการถ่ายทอดสดของ ชาวมุสลิมนะคะ เทศกาลเดือนรอมฎอนนะคะ นี่ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งนะคะ เป็นเรือนไม้ไผ่นะคะ ที่เป็นร้านอาหารนะคะ คือจะมีหลายโซนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้ไผ่ หรือเรือนศาลาริมน้ำนะคะ จะมีบริการ
ตัวที่สองครับตัว
เรือน่ารักดี
ต้องการของรอมฎอนคือ
ไม่ว่าจะเป็นเรือถีบหรือว่าเป็นเรือจ้างนะคะ เป็นเรือพายธรรมดานะ
การอภัย การให้อภัย
ก็จัดได้อย่างน่ารักนะคะ
การให้อภัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เป็นธรรมชาติดีมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะ
ที่โปรยปลายมาให้กับเรา
สำหรับใครที่ต้องการมาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ
จนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอามีน
แล้วก็ ทานอาหารด้วย ก็
ในขณะที่ขึ้นบันไดและก็
ขอเชิญมาได้เลยนะคะ ที่นันทวันพาร์ค
ที่ให้สุภาพ
888 นะคะ ตรงนี้คือจุดจำหน่ายตั๋วเรือนะคะ
ท่านได้
ลำละ 30 บาทครึ่งชั่วโมงห้ามนั่งเกิน
หนึ่งจากนั้นคือบุคคลที่
2 คนนะคะ
เข้ารอมฎอนแล้วพอออกรอมฎอนไม่ได้รับการอภัยโทษ
ตรงนี้ก็จะมีบริการ เสื้อชูชีพฟรีนะคะ
แต่ว่าไปอยู่ตรงไหน
อันนี้เป็นสระนะคะ
ไปอยู่ตรงไหนครับ
เป็นสระขุดนะคะขุดขึ้นมา
เราจะรู้ว่าในทุกส่วนต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นเหตุแห่งการได้รับการอภัยโทษ
จะสังเกตเห็นสีน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็น ไม้พายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอด
นี่เป็นเรือกอและค่ะ ท่านผู้ชม มีการเอาเรือกอและนะคะขึ้นมาไว้นะคะบนบกนะคะ
อย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกมันซอมรอมฎอนอีมานะวะอิซาบะ
เรือกอและนี่ส่วนมากจะมีทางจังหวัด
กุฟิรละฮุมาตะกัดดะมะมิน
ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะคะ
บุคคลใดถือศีลอดโดยมีการที่พี่น้องเลี้ยงละศีลอด ก็เป็นการลบล้างความผิดบาป
ได้เห็นเรือ
นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
กอและนะคะอย่างใกล้ๆเลยนะคะ
จากเดือนรอมฎอนเป็นพิเศษและคนก็บอกว่า
นี่ค่ะ มาจากปัตตานีเลยนะคะ
เรากลับไม่ได้รับการอภัยโทษ และการที่เราจะได้รับการอภัยโทษนั้น ลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือกอฟูรกอฟฟาร์อาฟู คำว่าอาฟูเนี่ย เห็นไหมเราจะไม่ขอเลยความ นี่ลึกซึ้งยังไง ในยะดูอาต้นนี้มันครอบคลุมความลึกซึ้งมาก เพียงพระนามนี้พระนามเดียว หัวใจแห่งการให้อภัย ที่มันเกิดขึ้นวันนี้ดร.สมบัติอยู่กับเรา ที่ ท่านได้เคยให้อภัยในเหตุการณ์ กับคนที่มา ทำร้าย
แตงแตงแตงหยุดระวังรถไฟ นันทวรรณ ปาร์ค 888 บางน้ำเปรี้ยว คลอง 17 กลับบ้านกันได้แล้วค่ะ เย็นแล้วนะคะ